สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนทุกคน มื้อนี้พ้อกับผมป๋าเขิ่งเซิ้งแซบอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมสิพามาอัปเดตหมูน้อย แม่หมูครับนี่ ผมเอาผักมาให้มัน แม่หมูป่าสองตัว อันนี้คือแม่มันครับ นี่มาเบิ่งลูกน้อยมันบาด พู้นแล่นแตกสวดสวดมาแล้วครับ โอ้ย รวมกันหมดซุโต 11 โต แล่นมาแล้ว หมูโตแม่พันธุ์กับลูกมันสิมานอนเล่นอยู่ทางคอกนี่ครับ นี่ลูกมัน ผสมปนเปกัน ลูกมัน 12 โต โอ้ 11 โตนะครับ แม่หนึ่ง 7 แม่หนึ่ง 4 ก็เป็น 11 เนาะ ผมบอกผิดไป 74 โอ้ย เกือบถืกเลขงวดบางหนึ่งมัน 73 <laughs> นี่แหละครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซุมน้อยๆ นะ คือซุมออกหลังครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาก็ซุมออกก่อน อันนี้หมูผู้ หมูผู้ใหญ่ มันเห็นมันเข้ามา หมูน้อยแล่นนำก้นอีกเสย นี่อีกสามตัวครับ เอา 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 มันตื่นหยัง สิเซิงแม่อย่างเดียวว่าอีบักพ่อพันธุ์นี่ เอะอะบ่ได้เซิง มันกินใบเครือไม้ครับ จักเขาเอิ้นเครือหยังล่ะ ผมก็บ่จักคือกัน ผมถางถิ่ม เครือมันเป็นปอๆ นะครับ ไอ้มันแข็งๆ กับกกไม้กกไหลแหละ พอถางถิ่มผมลองโยนให้หมูเบิ่งมื้อหนึ่ง มันกินเสยครับ ผมก็เลยว่า เอ้า มันกินนี่หว่า พอมื้อหลังมาผมก็เลยเอามาให้มันกิน นี่ครับ ผมจะให้เบิ่ง จักเขาเอิ้นเครือหยังนี่ ที่มันขึ้นตามกกไม้กกไหลนี่ ซุมหมู่นี่แหละครับ ที่มันขึ้นมาแล้ว นี่ มันสิ บ้านเฮาเขาเอิ้นปอหยังแหละครับ สามารถเอาไปมัดนั่นมัดนี่ได้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ คือหมูมันกินนะครับ นี่ ผมจะลองให้เบิ่ง นี่ครับ มันกิน นี่ โยนให้ตัวใดก็กิน นี่ โยนให้ตัวผู้ใหญ่นี่ มันกินครับ ผมก็เลยว่า อ้าว หมูป่ามันกินได้นี่หว่า ผมก็เลย มื้อหลังผมก็เลยเอามาให้มันกินหลายๆ มันก็กินได้ครับ มื้อนี้ก็ลองเอามาให้มันเบิ่งอีก ก็กินได้ เอ้า แต่เก่าแต่ก่อนผมตัดถิ่มหมด ว่ามันหกเนาะ หกฮั้วหกสวนเนาะครับ ตัดถิ่ม หลังจากนั้นต่อไปนี้ผมก็สิเห็นอยู่ไสผมก็สิเกี่ยวเอาตัดเอามาให้มันกินแหละครับ เบิ่งมันหยำมันกิน โอ้ย กินอย่างดี จักเครือหยัง <laughs> มันเป็นเครือไม้ที่เฮาใส่มัดนั่นมัดนี่ได้เนาะครับเนาะ ผมก็เอิ้นบ่ถืก ต้องถามผู้เฒ่าแล้วครับว่าเขาเอิ้นว่าเครือหยัง เบิ่งอะ มันกินคำบักใหญ่ กินหมดทุกโตแล้วครับ ยกเว้นหมูน้อย มันกินบ่ทันเป็น ตัวนั้นมันกำลังกินนมกินหยังอยู่ สมบูรณ์ทุกตัวครับ 11 ตัว นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ครบทุกตัวครับ มันอยู่นำกันแหละครับ ยามเว็นมันสิแล่นเล่นหยอกกัน มันยามนอนมันก็สินอนกองกันเอเล่ 11 ตัวเป็นตาน่าฮัก แต่เวลากินนมเนาะครับ มันแยกเลย อันสี่ตัวมันก็แยกไปหาแม่มันต่างหากสี่ตัว อันเจ็ดตัวมันก็แยกมาหาแม่มันต่างหากเจ็ดตัว <laughs> มันสิฮู้แม่ไผแม่มันนะครับเนาะ คือเป็ดคือไก่นี่แหละ แต่เวลามันเล่น มันเล่นนำกันนี่ครับ มันแล่นหยอกกัน พุ้นตัวพุ้นน้อยๆ <laughs> ซุมตัวใหญ่นี่ออกวันที่ 1 เนาะครับเนาะ ออกวันที่ 1 มื้อนี้ครับ สิเข้าวันที่ 18 19 แล้วครับ ได้ 10 กว่ามื้อ ได้ 2 อาทิตย์กว่าๆ ครับ ทันได้ครบ 3 อาทิตย์ แต่ตัวน้อยนี่ออกวันที่ 4 ที่ 5 ประมาณนี้แหละครับ ก็สิได้ 10 กว่ามื้อคือกัน ได้ 2 อาทิตย์ ถ้าผู้ใดต้องการก็ให้มันได้จัก 3-4 โลเด้อครับเด้อ จั่งค่อยมาเอาไปเลี้ยง เอาไปแพร่พันธุ์ หมูป่าแท้ นี่ครับ คันสิเอาไปหยังก็ติดต่อทักแชทผมเข้ามาเด้อครับ กะว่าให้มันได้ครบเดือน 2 เดือนก่อน ส่วนมากคนมาหาซื้อพวก เขามาถามไปเฮ็ดหมูหันหมูหยังนี่ก็มีครับ เขาสิเอาประมาณ 3 กิโลครึ่งขึ้น เขาว่าคันได้ 3 โลแล้วเขาสิมาเอา 3 โลถึง 3 โลครึ่งถึง 4 โล คันใหญ่กว่านั้นเขาบ่เอา เขาว่าซั่น <laughs> ผมก็บ่เข้าใจเขาคือกัน แต่พวกเอาไปเลี้ยงเขาก็นี่ละ เดือน 2 เดือนนี่ครับ ออกนม เอาไปก็เอาไปเลี้ยง ถ้าใหญ่แฮงพวกหมูหันเขาบ่เอาครับ เขาว่ามันสิแพง มันสิขายบ่ได้ราคา คือหมูน้อย เขาสิมักซื้อของเฮาถืกๆ ครับ พอไปหันแล้วมันก็สิแพง ซื้อของเฮาอย่างหลายก็บ่เกิน 500-600 เขาสิตีให้ประมาณนี้นะครับ นี่ เบิ่งตัวผู้ใหญ่ ใบกล้วยมันมื้อเช้าผมก็เอามาให้มันกินนะครับ มันก็ยองๆๆ เอ้า บ่กินก็ถือว่ามันเหี่ยวแห้งนี่ มื้อสองมื้อสามมื้อมานี่ผมก็ขุดเอาปุ๋ยคอกครับนี่ ใส่ถุงไว้ คนมาสั่งไว้หลายครับ ผมก็ใส่ขึ้นมาเป็นถุงนี่กองไว้เอเล่อยู่นี่ ผู้ใดต้องการปุ๋ยคอก ใส่กระสอบปุ๋ยก็ติดต่อเข้ามาเด้อครับเด้อ นี่ ผมใส่ไว้เต็มแอดแล้วครับ มายกเอาโลด ขนขึ้นซุมื้อ มื้อละเก้าสอบ 10 สอบ ครับ ติดต่อเข้ามา ไผอยากได้ปุ๋ยขี้ฝุ่นขี้หมู หมักไว้ตั้ง 2-3 ปีครับ บ่ได้เอาออก กำลังเอาขึ้นนี่ ยังมีอีกหลายครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ ติดตามชมเด้อครับเด้อ พี่หมอก พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกคู่ทุกคนเด้อ ผู้ใดเบิ่งจบ ติดต่อเข้ามาเด้อครับ ใครอยากได้ปุ๋ยคอก อยากได้ลูกหมูป่า ขอบคุณครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ